สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้เจอกันเช่นเคยนะคะ สำหรับงวดวันที่ สิบสอง เดือน แปด หกสี่ นะคะ กลับมาพบเจอกันเช่นเคยนะคะ สำหรับสูตรนี้สูตรสองนะคะ สูตรเด่นสูตรรองนะคะ เด่นรองนะคะ จะมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ สูตรเด่นสูตรรอง งวดวันที่ สิบสอง เดือน แปด หกสี่ นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ สิบสอง นะคะเราก็จะมาสรุปผลงวดวันที่ เก้า เดือน แปด ก่อนนะคะ งวดล่าสุดงวดที่ผ่านมานี้นะคะ ก็จะมาสรุปก่อนนะคะ สูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดนะคะ คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งค่ะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ ขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลงวดวันที่ เก้า ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ สิบสอง นะ แนวทางงวดวันที่ เก้า เดือน แปด หกสี่ หวยลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษ สอง ตัวบนล่างนะคะ เลขที่ออกนะคะ สอง สาม หก ศูนย์ ห้า สาม นะคะ สอง สาม หก ศูนย์ ห้า สาม สำหรับชุด หก ตัวนะคะ ชุด สาม ตัว ศูนย์ ห้า สาม นะคะ สอง ตัวบน ห้า สาม สอง ตัวล่าง หก ศูนย์ นะคะ สูตรคัดพิเศษก็เข้า ห้า สาม นะคะ เข้า ห้า สาม ตรงๆนะคะ ห้า สาม บนนะคะ ตรงๆนะคะ สำหรับสูตรคัดพิเศษ สอง ตัวนะคะ เข้า ห้า สาม ตรงๆ กำลังวันก็มี ศูนย์ มี สอง มี สาม นะคะ กำลังวันนะคะ สอง สาม นะคะ เดี๋ยวเรามาชมงวด อ่า เรามาชม สูตรสองกันนะคะ สูตรสองเรา แนวทางงวดวันที่ เก้า เดือน แปด หกสี่ หวยลาวพัฒนาเด่น สอง กับ ห้า รอง หก นะคะ เด่น สอง กับ ห้า รอง หก นะคะ ของเรา อ่า เลขที่ออกนะคะ สอง สาม หก ศูนย์ ห้า สาม นะคะ สอง สาม หก ศูนย์ ห้า สาม ชุด หก ตัวนะคะ ชุด สาม ตัว ศูนย์ ห้า สาม สอง ตัวบนนะคะ ห้า สาม สอง ตัวล่าง หก ศูนย์ นะคะ เด่น สอง เด่น ห้า รอง หก เราเข้าทั้งเด่น สอง เด่น ห้า รอง หก นะคะ เราเข้าหมดเลยนะคะ แล้วเราก็มี สองสามนะคะ สองสาม แล้วก็ รองหกก็หกศูนย์นะคะ เราเข้าหกศูนย์ล่างตรงๆนะคะ เข้าหกศูนย์ล่างตรงๆ แล้วก็สองสามตรงๆนะคะ เราเข้า สองสามตรง สองสามล่างตรงๆนะคะ แล้วก็หกศูนย์นะคะ หกศูนย์ล่างตรงๆเลยนะคะ เข้าเด่นห้า เด่นสอง เด่นห้า รองหกนะคะ สำหรับกำลังวันนะคะ มีสอง มีสาม มีหกนะคะ เข้าสามตัวนะคะ กำลังวันนะคะ สำหรับชุด อ่า สูตรสองนะคะ เราก็เข้าทั้ง อ่า เด่นทั้งรองนะคะ เข้าสองสามหกศูนย์นะคะ สูตรสามเราไม่เข้านะคะ สูตรสามไม่เข้านะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวไม่เข้า เด่นสี่วิ่งสี่รูดสี่ไม่เข้านะคะ สรุปแล้วนะคะ เราก็มาเข้า เข้าชุดหกตัวนะคะ เข้าชุดหกตัว สองสามหกศูนย์ห้าสาม เราเข้าหมดนะคะ สองสามหกศูนย์ห้าสาม เราเข้าทั้ง อ่า สามคู่เลยนะคะ เราเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ สำหรับชุดหกตัวนะคะ เรามาตามต่องวดวันที่สิบสองนะคะ สูตรสองนะคะ สำหรับชุด อ่า งวดวันที่สิบสอง สูตรสองนะคะ สูตรนี้สูตรเด่นสูตรรองนะคะ งวด งวดที่แล้วงวดล่าสุดนี้เข้า เข้าทั้ง สามตัวเลยนะคะ อ่า ยังไงนะ ก็เข้าเด่น เด่นเข้ารองนะคะ เข้าทั้งเด่นทั้งรองนะ งวดที่แล้วงวดล่าสุดนี้นะคะ แนวทางนะคะ แนวทางงวดวันที่ สิบสอง เดือนแปด หกสี่ นะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ เด่นรองนะคะ มองเห็นไหมคะ เด่นเจ็ดนะคะ เด่นศูนย์นะคะ เด่นเจ็ด เด่นศูนย์นะคะ เด่นเจ็ดกับศูนย์รองนะคะ รองสองนะคะ เด่นเจ็ด เด่นเจ็ดกับศูนย์รองสองนะคะ สูตรนี้เราจะใส่กับ อ่า สามตัวด้วยนะคะ เราจะลงสามตัวให้สามคู่นะคะ สามหางเนาะ เด่นเจ็ด เด่นศูนย์รองสอง เด่นเจ็ดนะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะคะ เด่นศูนย์ ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์สามนะคะ ศูนย์เจ็ดนะคะ สำหรับเด่น เด่นเจ็ดเด่นศูนย์นะคะ รองสองนะคะ สองสี่นะคะ สองสามนะคะ สองสอง สองแปด สองเก้านะคะ สำหรับเด่นเจ็ดเด่นศูนย์รองสอง เราก็ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงครบแล้วนะคะ สามตัวนะคะ สามตัว ตรงโต๊ดนะคะ สี่ หนึ่ง แปดนะคะ สาม สอง สอง เจ็ด ศูนย์ แปดนะคะ สำหรับ สามตัวตรงโต๊ดนะคะ กำลังวันนะคะ ศูนย์ สอง ห้านะคะ เจ็ด แปด เก้านะคะ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปด เก้านะคะ กำลังวันนะคะ แนวทางงวดวันที่สิบสองเดือนแปด หกสี่ หวยลาวพัฒนาเด่นเจ็ดกับแปด อ่า เด่นเจ็ดกับศูนย์นะคะ รองสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะคะ เด่นศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดนะคะ รองสองนะคะ สองสี่ สองสาม สองสอง สองแปด สองเก้านะคะ สำหรับสามตัวนะคะ สามตัวตรงโต๊ด สี่หนึ่งแปด สามสองสองนะคะ เจ็ดศูนย์แปดนะคะ ศูนย์สองห้า เจ็ดแปดเก้า นะคะ สำหรับกำลังวันนะคะ สำหรับแนวทางนะคะ งวดวันที่สิบสองก็ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สองตัวนะคะ สองตัวบนล่างเด่นกับรองนะคะ แล้วก็สามตัวตรงโต๊ดนะคะ แล้วก็กำลังวันนะคะ แอดมินก็ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ ใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านค่ะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทาง อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โชคดีทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ